ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีเมษ นะครับดวงชะตาในช่วงเดือนพฤษภาคม 2565 ตรงนี้ เดือนที่ดาวศุกร์ก็ขยับย้ายก่อนหน้านี้แล้วก็ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายวันที่ 15 พฤษภาคม ถัดไปอีก 2 วันตามมาติดๆด้วยดาวอังคารที่จะขยับย้ายแต่เป็นการขยับย้ายของดาวอังคารที่ไปอยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีเมษ ซึ่งดาวอังคารนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีเมษโดยตรงเท่ากับไปอยู่ในเรือนวินาศของลัคนาราศีของตัวเอง ชาวลัคนาราศีเมษนั้นถ้าพูดกันถึงเรื่องของการเงินการทองแล้ว ในเดือนพฤษภาคมนะครับรายรับยังถือว่าดีอยู่แม้จะมีรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางตลอดทั้งเดือน แต่ก็ถือว่าการเงินยังอยู่ในสถานะที่มั่นคง นะครับไม่ต้องไปวิ่งผลัด4 คูณล้านเมตรหมุนเงินแต่ก็ยังบ่งบอกว่าตัวของคุณเองนั้นยังหาเงินหาทองได้คล่องเพียงแต่รายจ่ายมันรอบตัวเท่านั้น ฉะนั้นนะครับดาวการเงินที่มาอยู่กับตัวคือดาวศุกร์ตรงนี้แล้วก็ไปอยู่กับดาวราหูคุณต้องพยายามระงับกิเลสของตัวเองนิดหนึ่งไม่ฉะนั้นแล้วได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปแบบนี้ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนะครับ 1-5 นะครับ 1-5 พฤษภาคมการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี 6-10 นั้นรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีเมษจะหาความสุขสำราญใส่ตัวเองมากไปนิดนึง ก็จะหมายถึงรายจ่ายที่สิ้นเปลืองด้วยนะครับแล้วก็จะมาขยับดีอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 20 เลย 11 ถึง 20 พฤษภาคมสำหรับชาวลัคนาราศีเมษการเงินจะขยับดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน คิดโปรเจกต์อะไรขึ้นมาพอเอาไปทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ได้รับความสำเร็จดี นะครับได้รับความสำเร็จดีพอมาถึงช่วงวันที่ 21 จนถึง 31 พฤษภาคมนั้น ชาวลัคนาราศีเมษจะอบอวลไปด้วยเรื่อง ความรักเรื่องรักๆใคร่ๆอบอวลไปด้วยเรื่องความรักและเรื่องรักๆใคร่ๆแต่เป็นไปในทางที่เหมือนกับว่าเราไปมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามประมาณนั้นแหละเพราะว่าดาวคู่ครองดาวความรักไปอยู่กับตัวแล้วก็ไปอยู่กับดาวราหู นะครับแปลความหมายได้แบบนั้นหรือคนรักเก่าใครที่เคยรู้จักกันอาจจะมีการติดต่อกลับมาไม่เราติดต่อกลับไปหาเขาเขาก็ติดต่อกลับมาหาเราก็ได้แต่ทุกอย่างนั้นเมื่อมันไปอยู่กับดาวราหูและมฤตยูคือดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักไปอยู่กับราหูและมฤตยู ความรักมันจึงอยู่ใน ในสถานะที่แบบคบกันแบบไม่ค่อยเปิดเผยโลโปรไฟล์ต่างคนต่างไม่อยากให้เปิดเผยเพราะว่าเดี๋ยวจะกระทบในเรื่องอื่นๆรอบตัวนี่แหละคือชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือน พฤษภาคม ผมอยากจะบอกอีกนิดนึงนะครับอยากจะบอกอีกนิดนึงว่า ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษดาวอาทิตย์ได้ย้ายราศีตรงนี้ดาวอาทิตย์มาจากเรือนปุตตะหมายถึงบุตรบริวารไปอยู่ในเรือนการเงิน เด็กหรือบริวารจะนำโชคลาภมาให้การเปลี่ยนแปลงหรือการหาบริวารใหม่มาช่วยงานตรงนี้จึงเท่ากับหาโชคลาภมาสู่ตัวเราเองด้วยคุณฟังตรงนี้แล้วคุณจะได้ plan ชีวิตของคุณถูกว่าคุณจะเริ่มหรือทำอะไรอย่างไรให้มัน support ไปกับดวงและชะตาก็จะมีแต่เฮงกับเฮงนะครับ กลับมาในเรื่องการงานอีกครั้งหนึ่งดาวเสาร์ยังคงครองอยู่ในภพการงานได้ตำแหน่งเป็นปัสสาวะเกณฑ์และเกษตราธิบดีชาวเมษการงานยังมีความมั่นคงอยู่มากขอให้สบายใจได้เลยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีกับชะตาชีวิตในเดือนพฤษภาคม
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี